โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
กลับบ้าน
ไปแล้วครับ
ครับลุงเจอกันครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
โจพี่ไปส่งหมูและเดือหน่อยนะเดี๋ยวหนูจะไปซ้อมแล้ว
ซ้อมอะไรลูกซ้อมเต้นเหรอ
ซ้อมซ้อมเทนนิสนะ มันเป็นเวลา
ผมเที่ยงคืนเลยเหรอเกล
แก๊งค์ซ้อมตอนสาตอนห้าทุ่มครึ่ง
โอ้โหเป็นผมผมหลับแล้วพี่ <laughs> อยู่ไม่
เคหลาน
เจอกันครับเกล
บายหลานรัก
บ๊ายบาย
บาย
แล้วเดี๋ยวมีอีกไหม
เดี๋ยวมีอีกไหม
เกลโทรมาแล้วกัน
โอเค
มีมีมีครับมี
แต่หมูไปสภาแล้วแฟน
โอเคนะ
ครับเจอกันครับเกล
นะอ้าวรถหนูล่ะ รถหนูดูสภา
เอาไปลูกไป
รถหนูอยู่สภา แบบนี้ได้ปะลูก
<laughs> หนูมันลบไปแล้วไอ้จุบ้ามันลบไปยัง
เออลบยังอ่ะ ยังนะ
มิเกลสอนนะหาผู้หน่อยลูก
อ่าต้องทาลิปแล้วแล้วแก้มขาวขาว
ว้าย
อุ้ย
สวยเชีย
เด็กเล่นแป้งอะไรเงี้ยนะ
ว่าเดินเดินคนก็ทักเลยนะเราไม่ต้องทักเขาเอง
อืม
ตกอยู่ไหน เรียบร้อยใครขับคะบอกมา
วุฒวุฒวุฒ
ท่านประธานพุโตะเหรอ
ท่านประธานวุฒโตะครับ
ตกตกน้ำเรียกกู้ภัยยังคะ
ตกตรงไหนอะตกตรงไหน อ๋อใกล้ๆสภาใช่ปะโอเค เดี๋ยวให้สกายไปรับละกัน
ไหนรถหมู ไม่รถหมูดู
กายไปรับหน่อยลองวอน
พี่มาพี่
ยักษ์ ยักษ์
แมว
ใครอะ
เกล ใส่ชุดอะไร
สภาย
เออเออ
สวัสดีนะประธานของวอซิตี้มิเกลมัว
เออเออ
ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจ
ไอมอน ไอมอนรอเฮียอะไรเร็วๆ จะได้ตายไวๆเร็วๆมอน ไอมอนเร็วๆมอน
นี่ไฮ
โอ้ย
สาธุ
สวัสดีนะ
เอาเขาบอกว่าไอเด็กจะได้ตายไวไง
สวัสดีนะ
สภาครับขายเพลงไหมครับสภา
ฮะ
จะขายเพลงอยู่ไหมครับ
ไม่ขายแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อวานเขาขายวันสุดท้ายทำไมมึงไม่ซื้อล่ะ
<laughs>
หนูกระเป๋าอะไร
หนูตามเปล่า สามสองสามนับ ขอบคุณนะ
จะทำอะไรมาเนี่ย
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูช่วยหนูช่วยคุณลุงกำจัดคนร้าย หนูช่วยตำรวจหนูเป็นคนดี
อืม จะทำอะไรเขาเนี่ยตัวนิดเดียว
หนูไม่ได้ทำอะไร ใคร
พี่กิงพี่กิงพี่กิง
ดูพี่โมดิ ทำไรอ่ะไม่เคยเห็นประธานสภาของวอซิตี้หรือไงกัน
โอ้
โคตรโก้
สภาติงตองนี่โอ้
รู้เดี๋ยวมาดูถูกหมูนะยะ
อ้าวแล้วบอกรักลุง รักลุงไหมรักลุงไหม
รักลุงนะ
<laughs>
รักลุงจริงนะไม่ได้รักลุงนั้นหรอก
รักลุงเหรอ เป็นสภาฝึกหัด
ไม่ใช่เป็นประธานสภา
เชี่ยเมืองลุกเป็นไฟเกลเป็นสภาฝึกหัด
ประธาน
พี่ผมอยากซื้อเพลงผมอยากซื้อเพลงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนก่อนนะ
ไปด้วย
หารูนแป๊บนึง ไม่อยู่กับแก๊งเหรอเรา
หนูจะไปซ้อมแล้ว
เอ้า จะไปซ้อมหรือเปล่า
ฮะ ไม่เอา ไม่เป็นไรอีกอีกห้านาที เอ้ยอีกอีกสี่นาที อันนี้รถใครมา
รถเพื่อน อีกสี่นาทีเดี๋ยวพี่กลับไปส่งแลนด์โอเคไหม
นะ ไม่ต้องส่งก็ได้ทิ้งหนูไว้ตรงนั้นแล้วหนูก็จะบิน
ไปดื้อที่ไหนมาบ้างเนี่ย
หนูไม่ได้ดื้อหนูเป็นเด็กดีหนูไปหายุง
ดื้อ
ดื้อยังไงอ่ะ
อยู่เฉยๆก็ดื้อแล้ว
เอ้า อยู่เฉยๆแล้วดื้อยังไงยังไม่ดื้อยังไม่ทำอะไรไม่ดีเลย หนูไปแจกขนมคนมาด้วยแจกทุกคนเลยอ่ะ
อืม
อันนี้พี่ไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหน
เอ้าแล้วขับมาทำไมอ่ะ ขับมาทำไมตรงนี้อ่ะ พี่พาหมูมาทำไมต่อ อ้าวชนชน
หืม
พี่พาหนูมาตรงมาตรงนี้
เราอยู่ เราเป็นสภาเหรอตอนเนี้ย
ใช่ หนูเป็นสภา
อืมอืม เป็นประธานสภาเหรอ
ใช่เป็นประธานสภา
<laughs> แป๊บนึงนะ
พี่ไม่อาบน้ำบ้างเหรอ
หืม
ไม่อาบน้ำบ้างเหรอ
ทำไมอ่ะ
เน่าแล้วมั้ง
ไม่เน่า
เน่า
ไม่เน่า
เน่า รู้ว่าแล้วกินอะไร อืม
เอ้า ทำไมรู้อะไรกัน
ไม่อาบน้ำเองชุดนี้เป็นสองสองอาทิตย์นะ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ
เน่า
ไม่เน่า
โอ้ยหนูต้องไปแล้ว หนูต้องไปแล้วเดี๋ยวหนูเข้าดูไม่ทัน
โดนดุไหมนะ
มาโดน เพราะว่าหนูเป็นโทรเช็คชื่อ ไปแล้วนะเจอกันนะ เจอกันนะ
ตั้งใจซ้อมนะครับ
น้ำ
อย่าดื้อละ
ใครวะ ใครอ่ะ